วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เราจะเดินทางด้วยสายการบิน Shanghai Airlines เป็นครั้งแรกที่เราจะเดินทางกันนะครับ มาดูคำว่าสายการบินนี้จะตรงเวลาไหม เบาะที่นั่งเป็นอย่างไร การบริการ และโดยรวมจะเป็นยังไง เราลองมาดูกันนะครับ สายการบิน Shanghai Airlines นะครับ วันนี้ผมก็เดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ก็ได้น้ำหนักกระเป๋า 23 กิโลนะครับ พนักงานเรียกขึ้นเครื่องตามเวลา boarding time เลยนะครับ วันนี้เราเดินทางกัน 3 ทุ่ม 15นะครับ เป็นเวลา boarding time ผู้โดยสารก็ทยอยกันขึ้นเครื่องนะครับ ตามโซนที่นั่งที่เจ้าหน้าที่ได้เรียกนะครับ ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่เต็มลำเลยนะฮะ นี่ครับเป็นโซนด้านหน้านะครับ จะเป็นที่นั่งแบบพรีเมียมนะครับ จะมีทั้งหมด 8 ที่นั่งนะครับ จะเป็นแบบ 2-2 ส่วนที่นั่งของเราก็จะเป็นแบบ economy นะครับ เป็น 3-3 นี่ครับ ก็จะเป็นที่นั่งของเรานะครับ legroom ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตัวผมสูง 183 นะครับ ก็ยังถือว่าเหลือๆอยู่ครับ ไม่ติดนะครับ เข่าไม่ติด จะมีที่วางแก้วนะครับ ไม่มีจอแล้วก็ไม่มีที่ชาร์จนะครับ
标志牌的指示，
ก็จะมีจอนะครับ
放在正确位置。
เป็นวิดีโอสาธิตเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยนะครับ
落座后，请系好安全带，像这样系上或解开安全带。
เข่าเหลือๆนะครับ
当安全带信号灯亮起时，应迅速回座位坐好，
นั่งสบายครับเบาะนิ่ม
系好安全带。
พอเครื่อง take off ขึ้นมาได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีการเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับ ครั้งแรกนะครับ จะมีทั้งหมด3ครั้งครับ ก็จะมีเป็น น้ำอัดลมเป็น soft drink นะครับน้ำผลไม้ชากาแฟ ครับ เนื่องจากเป็น flight ดึกก็เลยไม่มี อาหารให้นะครับ อันนี้เป็นการเสิร์ฟครั้งที่2นะครับผมก็ขอเป็นน้ำอัดลมอีกครั้งนะครับ และก่อนลงครั้ง ที่3ก็จะมาเสิร์ฟผมก็ขอเป็นน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เสิร์ฟทั้งหมด3ครั้ง ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินผู่ตงที่เซี่ยงไฮ้แล้วนะครับ มาถึงเวลาประมาณตี 3นะครับ ของที่เซี่ยงไฮ้นะครับ จากสุวรรณภูมิมาก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ พอมาถึงก็สนามบินค่อนข้างเงียบเลยนะครับ เพราะว่ามี flight เรา flight เดียวนะครับ ที่มาลงในเวลานั้น แล้วก็เดินตามป้ายเข้ามาที่อาคารเลยนะครับ สนามบินผู่ตงนี่กว้างมากเลยนะครับ นะครับระหว่างทางก็ แวะห้องน้ำให้ชมสักหน่อยหนึ่งครับ ห้องน้ำก็สะอาดดีมากครับ หลังจากทำธุระเสร็จแล้วก็เดินลงมานะครับ เพื่อขึ้นรถไฟเป็น shuttle bus นะครับ เพื่อเข้าสู่อาคารผู้โดยสารนะครับ แล้วก็เพื่อเข้าไปสู่ตม.นะครับ พอลงมาถึงรถก็มาพอดีเลยนะครับ เวลานั้นมีไฟของเราไฟเดียวนะครับที่มาถึง เพราะฉะนั้น รถ shuttle ที่มารับไปนะครับ ก็จะมีเพียงแค่คันเดียวนะครับ ผู้โดยสารทุกคนรวมทั้งลูกเรือและกัปตัน นะครับ ทุกคนจะต้องมา คันนี้คันเดียวเลยนะครับ ก็ต้องรอกันสักพักหนึ่งจนกว่าจะครบนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงอาคารผู้โดยสารขาเข้าแล้วนะครับ เราก็กำลังเดินตรงเข้าไปสู่ตม.นะครับ เดินไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดโดยประมาณ 40 นาทีนะครับ หลังจากเครื่อง landing ก็จะเข้าสู่ อาคารผู้โดยสารขาเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลานี้เป็นเวลาประมาณ 3:40 ก็ร้านรวงก็ปิดหมดแล้วนะครับในสนามบิน โดยรวมสายการบินนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับ ได้น้ำหนักกระเป๋า 23 กิโล และถ้ามาในช่วงตอนเวลากลางวันก็จะมีอาหารเสิร์ฟให้ด้วยนะฮะ เบาะก็นั่งสบาย พนักงานก็ดูแลดีนะครับ ยังไงก็ขอฝากสายการบินนี้เอาไว้ เพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบกับสายการบินอื่นนะครับในวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ